สวัสดีจ้า นางเอกฟ้าพา
เอา
ฟ้าล้างถ้วยก็เป็นต้นนี่
เป็นเมด
นี่แหละพี่น้องเข้ามาให้แขกล้างถ้วย
แม่ซื้อเรื่องนี่นี่
กินแล้วแล้วกะ ให้นางเอกอุ้ยล้างถ้วยค่ะเพราะว่าเพิ่นมารุ่นเขาเอิ้นว่าผู้มารุ่นได้เมียน ผู้อิ่ม ผู้อิ่มผู้กินอิ่มก้อนได้บุญอิ่มรุ่นได้เมียน เออ
อีหลี
นางเอกอุ้ยเรามารุ่นหมู่ เราข้าไปหาลูกไส้เราอยู่เรามีลูกไส้ไหม น้องหยังเกาะ
น้องซูโม่
ซูโม่ซูโม่ซูโม่โอ้ซูโม่ซูโอ้ซูโซูโอ้ซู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 น้องซูโม่นะคะ
เป็นนะเป็นนะ
มันเป็นคนที่หมาพี่น้องซูโม่ซูโม่ซูโม่พูดน่ะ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 คือมันคือเถ่าแล้วเว้ย
มันเท่าเหรอ
อืมมันเถ่าแล้วดินี่
นะ
ซูโม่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 พูดน่ะเอ้ย นางเอกฟ้าผ่า นามว่าอุ้ยอารุณี เดินสายกับวงดนตรีหมอลำใจเกินร้อย
ไอ้มันจบเด้อ
จากสาวหางเครื่อง ก้าวมาเป็นนางเอกน้อย
นางเอกน้อย <laughs> หน่อยค่ะ
<laughs> นางเอกน้อย
ไอ้มันจบเด้อเพลงนี้
ฉันนั้นสิสู้บ่ถอย
ได้ไม่ไปเรื่อย ได้ไม่ไปเรื่อยเพลงไม่
ล่างถ้วยอุ้ยอารุณี
เด้อ
โสดเด้อพี่น้องนางอารุยอารุณีโสด
จ้า
เป็นแม่บ้านแม่เรือนดีพร้อมนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ดีจะได้มากระถูเฮียนเด้อพี่น้องเออ
<laughs>
จะได้มากระถูเฮียนนะครับ
หล่อใส่ดีดี
ผู้ใดอยากมีแม่บ้านที่ดีอ่าสนใจอุ้ยอารุณีได้นะคะ
จ้าเฮ็ดได้มาสุยางไม่เฮ็ดได้กินกาแฟ
เออเฮ็ดให้กินก็เสียผู้ขี่กูนี่ก้อยหอยกูกินจะได้จะใส่หอยน้ำตาลกูก็เงินไปเบิด ลวกหอยว่าสันหยาบว่าสันเฮ้ย
เอาบางอย่างก็ทำอร่อยอยู่
บางอย่างนี่คือ
เช่นไข่เจียวอะไรอย่างนี้
โอ้ ทอดเองกินก็ได้ค่ะ โอเคนะครับปีนี้รับบทยังก่อน
ปีนี้พระอภัยมณีรับบทเงือกนะคะแล้วก็เรื่อง
อ่า ห้อยพิศวาส
พรพิศวาสรับบทเป็นอรชรนะคะ
อรชรจะเป็นยังไงให้พี่น้องติดตามแล้วนะคะบ๊ายบาย
อ่า
ล่างไปมันรู้สึกบ่แล้ว
<laughs>